ตอนนี้เนี่ยจะพามาดูหนึ่งในสินค้า โอท็อป ที่เรียกว่าดังที่สุดในประเทศเมียนมาที่เมืองพุกาม ตรงนี้เขาเรียกร้านอุบายิง
Wow.
อืม
นะร้านเนี่ยเขาดังเรื่อง lacquerware ความพิเศษคืออะไรรู้ไหม
ครับ
เขาเนี่ยทำด้วย handmade เนี่ยทั้งหมดทุกกระบวนการทุกขั้นตอนทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนจริงกันเลยดีกว่า
เป็นเล่น อันนี้
ก็คือทั้งหมดทำมาจากอันนี้เหรอ
ใช่นี่ไง
ไม้ไผ่นี่ไงเขาหลาวนี่ไง
นี่ไง
แต่พอออกมาแล้วมันเป็นแข็งแข็ง
เออ ใช่นี่ไงเนี่ยจับดูได้เนี่ย ดูสิว่าคนเราเนี่ยมันมีความพยายามเพียงใด
กว่าจะได้ อืม
อ่ากว่าจะได้ของชิ้นหนึ่งมันไม่ได้ง่ายๆอ่
สวยนะ
นี่อ่ะให้ดูข้าวสารเนี่ยจาก
า เนี่ยเนี่ยดูสิ
ชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆเนี่ย
ดูสิดูสิ พอถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนี่เขาลงรักลงรักเนี่ยนะมันลงได้ถึงสิบสองครั้งนะจนกระทั่งสีมันติด
คือลงแล้วไปอบแล้วก็มาลงอย่างเงี้ยเหรออ๋อถมถมถมอืมอืม
อ่าลงลงไปเรื่อยๆถมไปเรื่อยๆถมดำถมดำถมดำจะมีสองแบบนะถมสิบสองครั้งกับยี่สิบสี่ครั้ง
ต่างไง
สิบสองครั้งเนี่ยใช้เวลาประมาณหกเดือน
อื
Wow.
โอ
ม
้
ยี่สิบสี่ครั้งเนี่ยล่อไปปีครึ่งถึงสองปี
แล้วชิ้น
โ
Amazing.
ชิ้นจะความใหญ่อะไรเกี่ยวไหม
ห
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยง ลงดำเสร็จปุ๊บนะเขาต้องเขียนลายแต่ว่าความพิสดารพิเศษของเขาคืออะไรรู้ไหม
อ่า
ดูสิเขามีแบบไหม
เออว่ะ
ไม่มี
มันคือ freehand ความชำนาญในการต่อลายอะลวดลายอะ
จินตนาการ
ใช่อันนี้เขาขูดเพื่อที่จะไปลงสีใช่ไหมพี่
ถูกต้องถูกต้อง คราวนี้พอตรงนี้เสร็จปุ๊บนะโยนมาตรงนี้ลงสี
อืม
อ่านี่เขาต้องทาทั้งอันนะ
อ่าอ่าอ่า
ทาทั้งอันนี่จะลงสีแดงใช่ไหมทาทั้งอันทาทั้งเสร็จก็ต้องไปอบนะรอจนกระทั่งสีมันติดโน่นนี่นั่นนะแล้วก็ล้างออก
อืม
ก็จะเป็นสีแดงนะ
อันนี้ที่เขาทำนี่คืออะไรเหมือนขันโตกเลยพี่ใช่ไหมประมาณนั้น
ใช่อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของประเทศเมียนมาเลย
อ๋อ
เวลาเราไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยเห็นไหมเขาจะวางไว้เป็นอยู่ด้านหน้าวางไว้อยู่กลางห้องโถงหรืออะไรก็แล้วแต่
มีใช้นะ
แล้วอันนี้คือต้องเป็นสีแดงเท่านั้นเหรอ
ถูกต้อง แล้วแต่เลยมีมีหลายสีอ่างั้นเดี๋ยวไปเราไปดูซิว่าเวลาเขาลงสีอื่นเนี่ยเขาทำยังไงไปดูกัน
แล้วแต่แล้วแต่เกี่ยวแล้ว
ป่ะ
อันนี้เนี่ยเขาจะลงสีเหลืองเขาก็เลยต้องมานั่งแกะไม่มันมีลวดลายร่องรอยเพื่อที่จะลงสีเหลือง
คือคุณป้าคุณแม่ขึ้นมา
ใช่
อืม
ถ้าทางว่าทำไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีอ่ะ
อืม
ใช่อยู่ในสายเลือดแล้ว
Amazing.
นี่นี่เขาทำจำลองให้เนี่ยมันก็เริ่มจากเห็นไหมเป็นตอกไม้ไผ่
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่ามาไม้สาร
ไม้
อืม
อ่าสารอ่าเต๊ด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 
สารสารสารจนความแข็งเนี่ยค่อยๆลงรักแต่ละรอบแต่ละรอบแม้มันจะเข้มลงรักมาลงรักมาลงรักเนี่ยเห็นไหม
เออ เออเออลงมา ไปรอบหนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่รอบ
มันก็เริ่มเข้ม
อ๋อมันก็เริ่มเข้มขึ้น
ห้ารอบหกรอบเจ็ดรอบแปด
เห็นไหมเห็นไหมเข้มขึ้น
เข้มขึ้น
อ่า
เข้มแล้วก็ขัดขัดคือให้มันเนียนมันเงาไหม
เนียน
เออเออนี่เนียนละเนี่ยโห
อ่ะเป็นเงาไหมเป็น
เนียน
นี่นี่
เงาไหม
แล้ว
นี่เนียนมากนะ
เนี่ยเป็นสองครั้งได้
เออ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 
อันนี้
อ่ะมาถึงเนี่ย
อ่าอันนี้ลงลาย
ลงลาย
ลงลายเนี่ยเห็นป่ะที่เขา
เออ
อ
ขูดเห็นไหม
เออเออลงลายืละ
มอืม
บางทีอ่ะวัยรุ่นรุ่นใหม่ไม่เข้าใจว่าวิธีกรรมวิธีกว่าจะได้มา
อืม มันแพงได้ไงวะ
อืม
มันแพงได้ไงต่อเขาสมมติบอกว่าห้าสิบบาทเราต่อเขาป้ายี่สิบสามสิบได้ไหม
มันมีคุณค่าตรงไหนวะ เออ โอ้โห
และต่อประจำเลย
อ่ะ
เออ
พวกเนี้ยเขาอยู่กับพวกเนี้ย
เออ
มันคืออาชีพเขาแล้วก็
อืม
เออ
ถ้าเราไม่ช่วยกันอุดหนุนน่ะ
เออ
วิชาชีพพวกเนี้ยประวัติศาสตร์นะ
มันจะหายไป
มันหาย
อืม
คราวนี้เราไป ไปดูอย่างนี้จะได้เห็นความแตกต่างระหว่าง
ครับผม
อืม
ถมดำสิบสองรอบกับยี่สิบสี่รอบเนี่ยมันต่างกัน
อืม
อืม
เยี่ยงใด
ได้
ไปดูกันครับ
อืม
ไปดูครับ
ไปดูค่ะ
จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ ลวดลายของลักเกอร์แวร์ที่นี่เนี่ยจะอิงตามคติของศาสนาพุทธเป็นหลักและโต๊ะตัวนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของพุทธชาดกนะครับมหาเวสสันดร
คารวะท่านพี่
ท่านเจ้าเมือง
อืม
นี่
อืม
เชิญก่อนเลย
เอาชุดนี้เลย
เอาชุดนี้เลย
อืมเอา
โอเค
ทำไม
ทั้งเซตนี้
ทำไม
เพราะว่าเซตนี้เนี่ยเขาใช้เวลาทำมาสี่ปี
สี่ปี
เดี๋ยวก่อน
อืม
เฮ้ย
หมายถึง เขียนลายวาดขึ้น
ใช่
อบ
แบบเนี่ยนะ
ทั้งหมดสี่ปี
นู่น เฮ้ยโอ้โหไม่กล้าจับเลยว่ะ
กว่าจะได้อ่ะ เออไม่กล้านั่งเลยเนี่ย
เออ
เราซื้อไปไว้ออฟฟิศ
เออ
Wonder Sphere ไง
เออเนี่ย
สม
เออ
เรา
ฐานะ
เข้าท่า
แอบไปสืบมาราคาไทยเนี่ยประมาณหกแสนห้า
เบาๆ โอ้ยเอาเลยครับ
ทั้งชุด
อืม
ทันที
เฮ้ย
เอาเซตนี้
เอาเซตนี้
เดี๋ยวก่อนใจใจเ
เอาเซตนี้
เอาเซตนี้
ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
แค่
ใจเย็น
เซตนี้
หกแสน้ห้าเอง
กันโอ ย
หกแสนห้าเอา
อ่ะ
โทรศัพท์เข้าพอดีเลยฮัลโหล
เอา
เฮ้ยกลับมาก่อนเอาเซตนี้
อะไรนะ อะไร what
ไปแอบหยิบของเขา
เป็นยังไงเป็นยังไง
มา
สวยกันไหม
สวยมาก
พอเห็นวิธีการทำของเขาเนี่ย
เออ
มันทำให้เราแบบเนอะพอจะได้ชิ้นงานอ่ะ
อืม เออมันแบบ
อึ้งทึ่ง
อ่ะแค่ชิ้นเล็กๆเนี่ย
ใช
เออ่ จะถามว่า ดูมาทั้งหมดแล้วเนี่ย ตรงไหนคือถมสิบสองครั้งตรงไหนคือถมยี่สิบสี่ครั้งรู้กันไหม
อืมอืม
ไม่รู้อ่ะมองไม่ออกอ่ะ
มันสวยไปหมดเลย
ถ้าดูเพลินๆอ่ะเออมันดูไม่ออกแต่
เออ
เออ
ผมว่ามันอยู่ที่ความหนาความใสของสีอ่ะ
อ่
อ
ไว้
าเป็น
ืม
นานอ่ะ
ไปได้เป็นไปได้ถ้างั้นเราไปเฉลยกันเลยไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเขายังมีห้องลับ
อืมอืมอืม ไปไปเฉลย อ๋อ
เป็นห้อง วี ไอ พีอืม
อ่าพี
วีไอพีเออ
เออสำหรับ่เรา
สำหรับเรา
นั่นโอเคงั้นเราไปดูกันครับ
ไปครับ
ไปค่ะ โอ้
นั่นนั่นนะ งงละเซ งงละเซ
นี่คือห้องลับ วี ไอ พี จริงๆนะเนี่ย
เออใช
อันนี้สว่ยมากอ่ะ
ใช่
สวยสวย
Wow.
ใช่โอ้โหสวย
สวยสวย
สวยมาก
สวยอันนี้สวยจริงนะสวยเห็นความแตกต่างเลยไหมว่า detail มันเยอะกว่า
สวย
และที่สำคัญผมว่ามันมีมูลค่าด้วยแหละ
อืม อ
เออืใช่ใช่
ม
นะใช่ไหม
นี่ เดี๋ยวจะให้ดูอะไรนะลองดูอันไหนสิบสองอันไหนยี่สิบสี่ได้ได้ได้พร้อมกันนะชี้พร้อมกันนะอันไหนสิบสอง
อืม อืม
เออเก่งบอก รู้ได้ไง
เอ้า มันดูลักษณะอย่างเงี้ยไม่รู้นะ
มันดูแบบ
เออ
อันนี้มันดูมี
น้ำหนักด้วย
detail ด้วยอ่ะ
ใช่
ความละเอียดแล้วก็
ใช่
แบบเพิ่มขึ้นม
ดูสี
ใช่ใช่
า
สีเขาไม่ได้แค่เงาเงาไม่ได้เป็นส่วนประกอบนะเรื่อง
เออแต่ detail
อ
detail
ดูสีเหลืองดิ
ืม
เป็นจุดเล็กๆจุดเล็กๆแล้วน้ำหนัก
น้ำหนัก น้ำหนักน้ำหนัก
อืม
น้ำหนักผมดูจากน้ำหนัก
จริงๆท่านผู้ชมอันนี้ชัดเจนมากถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมได้มาเห็นด้วยตัวเองนะมาลองปุ๊บเนี่ยจะรู้เลยว่าอันนี้มีน้ำหนัก
อืม ครับ
อ
โอื
ม
้
นี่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 
อืม
อันนี้เนี่ยเหมือน detail ละเอียดกว่านะ
อืม
ละเอียดกว่าละเอียดกว่า
เขาบอกวิธีดูดูยังไงรู้ไหมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะ
อืม
แล้วดูนะดู detail นะจุดเล็กๆ detail เล็กๆยิบยับยิบยับยิบยับเนี่ยและที่สำคัญที่สุดเขาบอกว่ายังไงรู้ไหมศิลปินที่จะวาดตรงนี้ได้เนี่ยนะจะต้องมีความพิเศษคือจะต้องรู้แม้กระทั่งนี่สโรงเขาบอกสโรงเนี่ยลายที่ใส่แต่ละลายเนี่ยมีจริงนะ
อืม
detail ของผ้าถุงแต่ละลายเนี่ย
คือลายที่คนพม่าใส่จริงๆลวดลายนี้
ใช่
อ
มีจริงในชีวิตประจำ
ใช่ใช่
ื
วัน
ใช่เขาจะต้องทำการบ้านอย่างนี้ดูดินี่ลายน้ำไหล
ม
อืมอืมเอ้ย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 ลายมันไหลจริง
คุ้นไหมคุ้นไหม ฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าทำไมราคาจึงสูงกว่านะครับ
อืม
detail ราย
อืม
เขาแบบ detail แบบละเอียด
ละเอียด
ใช
ม
คือเรียกว่าเขา
่
าก
ใส่ประวัติศาสตร์ของพม่าไปในเนี้ย
ใช่ความ
อืม
เนอะ
ตั้งใจทุกสิ่งอย่างเนี่ยลงไปตรงนี้ทั้งหมดเลยเรียกว่าเป็นจิตวิญญาณของเขาเลยกันในการนำ
ครับ
อืม
เสนอสินค้าสักชิ้นหนึ่ง
อืม
ในนามของเครื่องเขินหรือ lacquerware
อืม
ทุกคนจะถามว่ามาพุกามเนี่ยซื้ออะไรช้อปปิ้งอะไรซื้ออะไรช้อปปิ้ง
อืมอืม
คุณมาที่นี่แล้วหรือยัง
อืม
บอกเลยนะว่าจับชิ้นไหนก็สวยชิ้นไหนก็ดีไปหมด
อืม
อืม
อย่างที่บอกว่ามันบ่งบอกถึงจิตวิญญาณของคนพุกามที่นำเสนอสินค้าสักชิ้นหนึ่ง
ใช่
อืม
อืม
เพื่อให้ไปสู่ท้องตลาดและโรงงานแห่งนี้เนี่ยส่งออกนอกด้วยนะ
อื
อ่าฉะนั้นเนี่ย
ม
อุ้ย
โอ้โหอุ้ยเลยอุ้ยอะไรอุ้ยอะไร
คนลุกอ่ะนี่ไงเขาเอามาให้ดูเจ้าข่องโรงงานเอามาให้ดูเมื่อกี้
เอ อนี นี่นะครับนี่นะครับ
โอ้ไม่อุ้ยได้ไงอ่ะคุณผู้ชมลองดู
พร้อมยัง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 แทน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 นี่นะครับฮะอะไรนะโอ้ยโทรศัพท์เข้าอีกแล้ว
อัน
อื
เฮ้ย
ฮัลโหล
ม
ฮะ what
ไม่ได้
อ๋อ what อะไร
เจอ
เดี๋ยวดิ
จ่ายเงิน
แบตแบตหมดแบตหมด
ลูก
เนี่ย
โทรศัพท์โทรศัพท์อะไรอุ้ย
อันนี้ไม่มีใครโทรเข้ามา
เอาเหรอ
เออ
อ่ะ
นี
อืม
จ่ายก่อน่จ่ายก่อนอันเนี้ย
อะไร
ไปจ่ายเงิน
แจกเพื่อน
อ่ะ แจกอะไรแจกเงี้ยเหรอ
แจกเพื่อนๆอืมี
ๆแจกด เราบอกไปแล้วรายการเราแจกอย่าง
อ๋ออ่าโอเคโอเคอ่า
แจก
เดียว
ไปไปไป
ถ้าใครอยากได้นะคะอย่าลืมติดตามนะกติกาว่าทำยังไงถึงจะได้นะคะ
ทำยังไงถึงจะได้เออ
ต้องบอกว่าอันนี้เป็นจุดที่เขาเรียกว่าอยู่ในโบราณสถานของเมืองพุกามนะแต่สิ่งสำคัญถึงรายการ Wonder Sphere มาทั้งทีเราเนี่ยก็จะไปดินแดนแล้วก็เส้นทางที่ทุกคนไม่เคยเห็นซึ่งจับมุมสวยมากๆเป็นมุม unseen ที่เราจะไปถ่ายรูปเช็คอินกันนะไปรอดูกัน มา
นี่เรากำลังวิ่งอยู่ในอุทยานเมืองเก่านะ
ครับ
สมัยอาณาจักรพุกามนะเนี่ย
ว้าวสมัยก่อนเขาก็ต้องเดินทางด้วยม้าถูกไหม
นะ ถูกถูกถูก
และอันนี้มันทำให้แบบมันได้ feel แบบย้อนอดีตอ่ะ
ได้ feel ได้ feel เอ่ออินกับสถานที่เขาอีก
ใช่ใช่มันทำให้แบบเฮ้ยมันเห็นภาพมากขึ้นอะโดลองคิดดูสมัยก่อนเขาก็เดินทางกันอย่างเงี้ย
Amazing.
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่ในการ
อ่าก็คันหนึ่งก็สองร้อยกว่าบาท
พันหนึ่งสองร้อยบาทสองร้อยบาทไทยใช่ไหม
เอาหน้าโอ้โหเออวิ่งกันใช
เฮ้ยถูกนะ
ก็ไม่
่
ไม่แพง
แพง
เออวิ่งกันโอ้โห
ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นช่วงที่น่าเที่ยวที่สุดนะพม่าเขาเปิดเมืองแล้วรีบมาเที่ยวกันนะพุกามเนี่ยมีอะไรให้คุณได้ดูได้เรียนรู้อีกเยอะ ตอนนี้นะครับพี่เบิร์ดก็พาน้องโด มาล่องแม่น้ำที่สำคัญที่สุดในประเทศเมียนมานั่นคือแม่น้ำอิราวดีต้องบอกว่าอิราวดีนะครับมีความสำคัญสำหรับประเทศเมียนมาอย่างมากเนื่องจากเป็นแม่น้ำที่มีต้นกำเนิดตั้งแต่เหนือสุดคือรัฐคชินไหลลงมาผ่านตรงกลางเมืองลงมายังภาคกลางไหลไปยังภาคใต้ต้องบอกว่าแม่น้ำอิราวดีแห่งนี้นะครับเขามีความสำคัญยังไงก็ในเรื่องของการเดินทางตั้งแต่สมัยโบราณและคนโบราณเนี่ยเขาเดินทางทางเรือเกษตรกรรมคือทำเรื่องของปลูกผักเลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆมากมายรวมไปถึงในการเดินทัพเรือในการไปทำสงครามต้องบอกว่าแม่น้ำอิราวดีนะครับถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์หลักของประเทศนี้และหล่อเลี้ยงที่สำคัญเขาบอกว่า
อืม อืม ค่ะ
ปลาต่างๆรวมไปถึงพืชผักนานาพันธุ์ข้างๆเนี่ยเติบโตแล้วก็เจริญมากๆที่เนี่ยเยอะมากที่อิราวดีสวยไหม
อืม สวยแล้วก็ลมเย็นมาก
นะอันนี้ถือว่าเป็นจุด unseen ที่เราพาน้องโดและคุณผู้ชมนะครับมาชมนะครับจุด
ค่ะ
ชมพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดในลุ่มแม่น้ำอิราวดีครับ
ค่ะ อยากชวนเพื่อนๆนะคะมาเช็คอินที่นี่เพราะว่ามันสวยมากจริงๆ หันไปดูเลย
โคตรสวยนี่โคตรส่วย
นี สวยมาก ลมเย็นมากหัวเถิกไปหมดแล้วเนี่ย
ลมเย็นลมเย็นลมเย็นพูด ที่นี่นะครับคือเป็นส่วนหนึ่งของโรงแรม Orient Palace นั่นเองนะครับเขาคือจวนผู้ว่าในสมัยที่ทหารอังกฤษนะครับมาปกครองประเทศพม่า
ใครที่มาพินดูลินนะ
ครับ ครับ
กิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งเลยนะคือมาขอพรยังศาลโกเมลชิน
อืม